สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ก็เป็นคำถามที่หลาย ๆ ท่านถามเข้ามาเรื่องว่า Seven Axis คืออะไรใช้งานยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สำหรับ Seven Axis นะครับที่หลาย ๆ ท่านถามเข้ามาว่ามันคืออะไรใช้งานยังไงนะครับ อาจจะสงสัยตั้งแต่ชื่อมาแล้วนะครับ ว่าทำไมถึงเรียกว่า Seven Axis Robot นะครับ ที่มาของมันก็คือเริ่มจาก robot ในยุคแรก ๆ เองเนี่ยมันมีทั้ง robot สี่ แกน robot ห้า แกน robot หก แกนนะครับ ซึ่งในปัจจุบันที่ใช้แพร่หลายกันในอุตสาหกรรมปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็น robot หก แกนนะครับ ทีนี้พอ robot หก แกนต้องการที่จะเคลื่อนที่ในรางสไลด์ ก็เลยเป็นที่มาว่าไอ้แกนที่ เจ็ด เนี่ยก็คือแกนที่สไลด์ robot หรือ move robot ให้เคลื่อนที่ไปตามราง ซึ่งแน่นอนแหละว่าในการเคลื่อนที่เนี่ยมันก็มีทั้งสั้นทั้งยาว ลักษณะของการเคลื่อนที่แบบ linear motion แบบนี้ ก็มีอุปกรณ์ให้เลือกหลากหลายนะครับ ตั้งแต่ belt drive ball screw rack pinion ท่านสามารถเลือกใช้งานได้นะครับ แต่ว่าปัญหาของตัว ball screw ในการที่จะไปใช้งานคู่กับ Seven Axis Robot เนี่ยก็คือความยาว เนื่องจาก ball screw เองอ่ะข้อจำกัดของเขาก็คือ ball screw ท่อนหนึ่งอ่ะมันยาวสูงสุดมันไม่เกิน สี่ เมตร แต่ว่าการใช้งานจริงๆอ่ะถ้าต้องรับภาระ load หนักๆ เคลื่อนที่เร็วๆ ball screw จะติดปัญหาเรื่องนี้ไม่สามารถทำได้ ถ้างานของท่านเป็นงาน robot ขนาดเล็ก ต้องการความเร็วสูงในการเคลื่อนที่ ผมแนะนำเป็น belt drive เนื่องจากมันเคลื่อนที่ได้เร็ว แต่ปัญหาของ belt drive ก็มีอีกเช่นกัน เนื่องจากความยืดหยุ่นของตัว belt drive เนี่ยเมื่อใช้งานไปสักระยะหนึ่ง ตัว belt drive ก็อาจจะเกิดการฉีกขาดเสียหายได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมเองนะครับที่ทำการออกแบบตัว Seven Axis เนี่ยก็จะเลือกใช้ rack pinion เป็นหลัก เนื่องจาก load ที่ผมเอามาใช้หรือการในคำนวณเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว load ค่อนข้างหนักนะครับก็คือตั้งแต่ ร้อยกิโลขึ้นไปเลย ร้อยกิโลถึง สอง ตันเนี่ยผมคำนวณเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น rack pinion ก็กลายเป็นอุปกรณ์ เป็นตัวหลักเลยที่ผมจะใช้ในการออกแบบตัว Seven Axis Robot ซึ่งการออกแบบ Seven Axis Robot ในงานที่เป็นใช้ rack pinion ในการออกแบบเนี่ยความยาวมันไม่จำกัด สามารถยาวได้ตั้งแต่ หนึ่ง เมตร สอง เมตร สาม เมตร สี่ เมตร ถึง ยี่สิบ เมตร ก็ทำได้ขึ้นอยู่กับสายไฟและว่าท่านจะสามารถ move robot ได้ยาวแค่ไหนนะครับ ก็เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้ทุกท่านได้ฟังเรื่องนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้ประโยชน์การออกแบบรางสไลด์ robot ของท่านนะครับ ซึ่งวันนี้เองผมมีตัว Seven Axis Robot ที่ใช้งานคู่กับ ball screw มาให้ดูด้วยนะครับ ก็ยังเป็นในวิดีโอนี้นะครับ แต่ท่านจะเห็นว่าเขาไม่จำเป็นต้องเคลื่อนที่ยาว ก็สามารถที่จะใช้ ball screw ในการเคลื่อนที่สั้นๆได้นะครับ ก็ แค่การเคลื่อนที่แบบในภาพนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าประโยชน์ของ robot เพิ่มขึ้นไปเยอะมหาศาลเลย แล้วท่านลองคิดดูครับว่าถ้า robot เคลื่อนที่ได้ยาว ยี่สิบ เมตร ประโยชน์จะมากขนาดไหนสำหรับคำถามที่ถามว่าทำไม robot ต้องเคลื่อนที่ ยาวถึง ยี่สิบ เมตรนะครับ ท่านลองนึกดูว่าในโรงงานของท่านเนี่ย ถ้า robot ตัวนี้มีหน้าที่หยิบหยิบ part เหมือนในวิดีโอที่ที่ท่านเห็นนี่นะ หยิบ part จากเครื่องนึงไปอีกเครื่องนึง แต่ว่าเครื่องของท่านมีกระบวนการผลิตทั้งหมด ยี่สิบ กระบวนการ แล้วห่างกันกระบวนการละเมตร ท่านลองคิดดูครับว่า robot หนึ่งตัวจะหยิบชิ้นงานของท่านไปแต่ละเครื่องจักรได้ถึง ยี่สิบ เครื่องจักร และข้อดีที่สำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับ rack pinion ที่เอาไปใช้ทำ Seven Axis ก็คือในหนึ่งราง สไลด์ robot เนี่ย ท่านสามารถมี robot ได้มากกว่า หนึ่ง ตัว จะมี สอง ตัวก็ได้ สาม ตัวก็ได้ ขึ้นอยู่กับการออกแบบ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ท่านสามารถพัฒนาโรงงานของท่านได้อีกนะ ถ้าท่านมีราง Seven Axis แล้ว หนึ่งราง ท่านสามารถเอา robot เข้าไปใส่เพิ่มได้ แต่อย่าลืมนะคำนวณฐาน robot ให้ดี เพื่อท่านจะได้ใช้งานของ Seven Axis Robot ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะได้ไอเดียดีๆ ในการเอาไปออกแบบเลือกใช้ตัว เซเว่น AXIS Robot สำหรับท่านที่ยังมีคำถามที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถฝากคำถามไว้ใต้ลิงก์วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตอบคำถามทางวิดีโอเนี้ยเพื่อให้ทุกท่านได้มาฟังคำตอบพร้อม ๆ กัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ